การรักษามะเร็งตับด้วยวิธี TACE นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือการให้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่ผ่านทางสายสวนหลอดเลือดแดงครับ ตอนที่ทำหัตถการเนี่ยคือจะให้คนไข้นอนบนเตียงนะครับ หมอจะเจาะหลอดเลือดตรงบริเวณขาหนีบ เพื่อใส่สายสวนหลอดเลือดเล็กๆเข้าไปนะครับ จนถึงหลอดเลือดในตับ หลังจากนั้นก็จะทำการเอ็กซเรย์ครับ ดูตำแหน่งของก้อนเนื้องอก แล้วก็หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วจะใส่สายสวนหลอดเลือดไปที่บริเวณนั้นนะครับ จากนั้นก็ทำการให้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่ร่วมกับการอุดหลอดเลือดนะครับ หลักๆเลยเราอยากจะให้ก้อนเนื้องอกมันฝ่อลงนะครับ หรือว่าตายไปนะครับ หลังจากรักษาเสร็จประมาณ หนึ่ง เดือน เราก็จะตรวจติดตามด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เพื่อดูว่าการตอบสนองของการรักษาเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นการรักษาแนวใหม่นะครับโดยใช้เข็มเล็กๆแทงเข้าไปในจุดที่ต้องการรักษานะครับโดยที่ไม่ต้องมีแผลใหญ่นะครับแผลจะเล็กเท่ากับเข็มเล็กๆที่แทงเข้าไปนะครับก่อนที่จะทำการรักษาจะต้องทำการตรวจด้วยเช่นใช้เครื่อง ซี ที ตรวจว่ามีก้อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมีจำนวนก้อนกี่จุดวันที่การทำการรักษาก็จะอยู่ที่ห้อง ซี ที หรือห้องอัลตราซาวด์แล้วเราก็ใช้เครื่อง ซี ที หรือเครื่องอัลตราซาวด์ในการที่จะบอกตำแหน่งนะครับที่จะเอาเข็มเข้าไปเมื่อได้ตำแหน่งปุ๊บตรงที่นะครับเราก็ทำการรักษาเปิดเครื่องตรงปลายเข็มมันก็จะร้อนทำลายตรงเนื้อเยื่อตรงนั้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับและไม่ต้องเอาเนื้อเยื่อตรงนั้นออกมานะครับเนื้อเยื่อตรงนั้นก็จะมีการตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยทั่วไปการรักษาแบบนี้จะเหมาะกับคนไข้ที่มีจำนวนความผิดปกติไม่เกินสามจุดนะครับและจุดที่เป็นเนี่ยขนาดไม่ใหญ่มากนักไม่เกินสามเซนนะครับตรงนี้ก็มีประโยชน์คือแผลเล็กอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือเราทำลายเฉพาะเนื้อเยื่อที่เราต้องการนะครับเนื้อเยื่อข้างๆที่เราไม่ต้องการก็จะไม่ถูกทำลายไปนะครับ